เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม HeartWood Online กับลุงมิ้นกันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับลุงจะพาไปดูสถานที่เก็บเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวลยี่สิบขึ้นไปจนถึงยี่สิบห้านะครับเพราะว่าเอาประมาณทีละห้าเลเวลก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าการเก็บเลเวลมันก็ยากอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็แนะนำของที่ควรเก็บมาขายนะครับในแต่ละสถานที่ที่ลุงจะพาไปด้วยนะครับเป็นของที่ขายได้ดีในตลาดนะครับตลาดมีความต้องการนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเราจะมาสตาร์ทที่ตรงนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับอ่ะก่อนจะไปลุงขอแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่าช่องแชททางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่า พี ซี เนี่ยมันเกะกะนะครับแนะนำว่าให้มาติ๊กตรงนี้ตรงรูปเอ่อที่เป็นข้อความตรงนี้ขาวๆจุดๆๆตรงนี้นะครับกดปิดไปโอเคแค่นี้เองหายไปแล้วนะครับใช้ได้ทั้ง พี ซี แล้วก็มือถือนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเดินออกมาทางขวานะครับแล้วก็ขึ้นบนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมา สถานที่ที่เราจะพาไปอยู่ไม่ไกลนักนะครับ เดินกันไปไปแบบเรียวๆนะลุงจะไม่ตัดเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้จำทางกันได้นะครับบางคนผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะไปเก็บเลเวลตรงไหนแล้วหาวัตถุดิบตรงไหนนะครับ โอเคเมื่อกี้เราผ่านหมูป่ามาแล้วเนาะมาถึงป่าอีแรงแล้วก็ skeleton เลเวลแรกแล้วนะครับขึ้นไปนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เจอกระดูกนี่กระดูกแนะนำว่าชิ้นแรกให้เก็บนะเพราะถ้าเกิดว่าเรามาเก็บเลเวลตรงนี้จนถึงเลเวลยี่สิบอ่ะ เออกระดูกมันจะ drop กับขนนกอีแร้งมันจะ drop นะแนะนำว่าให้เก็บสองอย่างนั้นแล้วก็แร่ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะผู้ชมนี่ แร่ตัวนี้เอ้ยไอตัวนี้เกะกะแป๊บนึง รำคาญจริงนี่เนี่ยนี่เนี่ยอุ้ยตัวนี้เกิดมาอีกแล้ว ไปในถ้ำก็ได้อ่ะอ่ะสถานที่ที่เราจะไปก็คือในถ้ำชั้นแรกนะครับอ่า ในถ้ำชั้นแรกนะ เมื่อเดินเข้ามาแล้วจะเจอขั้นบันไดให้เลี้ยวซ้ายนะครับเจอแร่เก็บแร่ก่อนนะเพราะว่าแร่นี้ก็ขายได้ในตลาดนะครับถ้าเกิดว่าขายในร้านค้าก็ได้อันละสองนะครับแต่ในตลาดจะได้ถึงสามหรือสี่นะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะขายนะครับต้องดูราคาตลาดด้วยแต่ว่าเป็นที่นิยมนะครับตลาดต้องการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสาย Warrior เนี่ยเขาจะไปอัพขั้น นะครับอัพขั้นเกี่ยวกับการ craft ต่างๆนะภายในโต๊ะ craft นี่ monster ตัวแรกที่แนะนำก็คือ skeleton ใส่หมวกเหลืองนะครับจะอยู่บริเวณทางซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ เลเวลของ skeleton ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะครับเราสามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับลุงก็มาอัพยี่สิบเอ็ดที่นี่แหละเออเลเวลยี่สิบเอ็ดนี่แหละก่อนจะมาทำคลิปมาเดินดูเดินเล่น ตีไปตีมาเวล up เฉยเลยนะครับ พอเราเวลยี่สิบแล้วรู้สึกว่าจะสบายมากอ่า สบายขึ้นสบายขึ้น เดี๋ยวเราพอเลเวลยี่สิบห้าแล้วเราจะสบายกว่านี้ เพราะว่าเราจะมี skill เพิ่มขึ้นมา แต่ว่า skill อาจจะ สาย priest นี่อาจจะไม่ได้ใช้งานนะครับ ของที่แนะนำให้เก็บนะครับ ก็จะมีคริสตัลตัวนี้นะครับ กระดูกนะครับ แล้วก็แร่ตัวนี้ iron นะครับ แล้วมีโอกาสได้ drop หมวกเหลืองด้วยเอามาใส่เท่ๆนะครับอ่าสถานที่ตรงนี้ monster ในนี้นะครับ จะ drop หลายอย่างมากเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องสุ่มอาวุธเป็นกุญแจเป็นอะไรแบบนี้เออถ้าใครโชคดีก็ได้ของดีหน่อยนะครับอ่าอันนี้ส่วนหนึ่งลุงเก็บไปแล้วนะครับ เอาขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะครับ หนูตัวนี้นะครับอ่า อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันตามตี ต้องเคลียร์มันก่อน การที่เราจะอยู่ที่นี่นะครับ แนะนำว่าลากไม่เกินสามตัวเนาะแต่ถ้าไกลมากกว่าสามไหวก็ แล้วแต่นะครับ แต่ลุงแนะนำว่าแค่สามเนาะเพราะว่ามันตีหนักนะครับ หนูนะครับจะมีเลเวลยี่สิบสองถึงยี่สิบห้านะครับ หนูตัวนี้ส่วนหางหนูนะครับ จะเป็นที่นิยมมาก แต่ว่า drop ก็ยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุง ตีให้ดูก่อน ลุงจะไม่ลากเกินสามตัวนะครับอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ เอ เอ็กซ์ พี ที่ได้ก็จะประมาณนี้แล้วแต่เลเวลของ monster ที่เราตีนะครับ อ่า เราจะได้เป็นเนื้อนะครับ หางหนูมันจะ drop ยากนิดนึง อันนี้ลุงไม่เอานะ เออ ลุงขี้เกียจเก็บ ลุงจะเก็บแต่หางหนูนะครับ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ จนถึงเลเวลยี่สิบห้านะครับนะหนูกับ skeleton ใส่หมวกเหลืองนะครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เก็บแร่เก็บกระดูกไปขายด้วย ในช่วงแรกก็จะมีเงินทุนนะครับ ในการซื้ออุปกรณ์ใส่นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งแนะนำก็คือ เราควรดูเวลา cooldown ของ skill ให้พอเหมาะพอควรด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าลาก monster จนเพลินไม่ดู skill cooldown นะ เราอาจจะลงไปนอนกับพื้นได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เราก็เก็บตรงนี้เลย เราจะไม่เข้าตี้เพราะเราเป็น solo player นะครับ ลุงไม่ชอบเข้าปาร์ตี้กับใครเท่าไหร่ ความรู้สึกลุงว่ามันช้าแต่มันได้เรื่อยๆไง มันได้เรื่อยๆนะ แต่ลุงขี้เกียจไปกดแบ่งของกับคนอื่น <laughs> เนอะเดี๋ยวต้อง greed เดี๋ยวต้องพาร์ทเดี๋ยวต้องวอนอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมของมันก็จะ drop นะครับ ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆอ่า เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่โล่งๆอธิบายอีกนิดนึงก่อนนะครับ อ่า ประมาณตรงนี้กันน่าจะไม่โดนตีแล้วนะครับ shard ตัวนี้แนะนำว่าให้เก็บทุกเม็ดเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่ามันสามารถนำไปรวมเป็นก้อนใหญ่ได้นะครับ มีราคาสูงตลาดต้องการนะครับ ตลาดเป็นที่ต้องการมากๆเลย shard ตัวนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นกระดูกนะครับ แล้วก็แร่ตัวนี้ iron นะครับ แล้วก็วัตถุดิบอื่นๆนะครับ หางหนูอะไรแบบนี้ตลาดต้องการนะครับ ซึ่งลุงยังไม่ได้หางหนูก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หลังจากที่เราเบื่อๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเบื่อแล้วกับ skeleton พวกนี้หรือว่าหนูพวกนี้นะครับ ลุงจะมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่จะพาไปแนะนำนะครับ ตลาดต้องการของเหมือนกันแล้วก็เลเวลขึ้นดีด้วย แต่ว่า การที่เราจะไปได้แนะนำว่าให้ไปเลเวลยี่สิบ up ขึ้นไปนะ ขอให้เป็นเลเวลยี่สิบขึ้นไปนะครับ เพราะว่า monster มันจะมี auto ตีไกลอยู่นะครับ ก็คือการออกจากถ้ำลงมาก็คือป่าตัวนี้นะครับอ่า ป่าตัวนี้นะครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายมาสถานที่ที่ต้องการก็คือไม้ตัวนี้นะครับเขาเรียกไม้ขาวนะ จะเป็นไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ beech นะครับอ่า เราจะสังเกตได้ว่าไม้ beech เป็นแบบไหนนะครับ ก็คือต้นเหลืองๆนี่แหละ ต้นเหลืองๆเราจะได้ไม้ beech นะครับ นี่ เราสามารถไปขายกับผู้เล่นได้ ผู้เล่นต้องการนะครับ แล้วทำไมลุงถึงแนะนำให้มาเลเวลยี่สิบนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เห็น monster ตัวนี้ไหมเออโรบินฮูดเนี่ย เออโรบินฮูดมีหนวดเนี่ย เพราะว่าเขาตีไกลแล้วก็โจมตีก่อนนะครับ โจมตีไกลก็โจมตีก่อน มีโอกาสเกิดรอบๆตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลเวลน้อยกว่านี้เขาจะตีแรงนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเก็บเลเวลกับ monster นะครับ เราจะไม่เก็บ monster ที่เลเวลมากกว่าเราห้าเลเวลนะครับ เพราะว่ายิ่งมาก monster ยิ่งตีเราแรงขึ้นนะครับมาแรงมากๆเลย แต่กับ monster นะครับที่เลเวลต่ำลงไปลุงแนะนำว่าไม่เกิน ห้า เหมือนกันนะครับ บวกลบ ห้า นั่นแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่าห้าเลเวลเราจะไม่ได้ EXP แล้ว ถ้าเกิดเป็นต่ำกว่าเราหกเลเวลเนี่ยเราจะไม่ได้ EXP แต่ของ drop จะยัง drop อยู่นะครับ ของ drop ต่างๆ จะยัง drop อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า EXP มันจะไม่ได้ เออ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามาทางขวาเนี่ยไม่แนะนำเท่าไหร่เจอไอ้หนอนเนี่ยมันมันตีแรง สี่ร้อย กว่าเลยนะ แต่ว่ามันมีไม้ที่ต้องการอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราค่อยข้ามขั้นไปอีกทีหนึ่งตอนเลเวลเราอัพมากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ตัวที่แนะนำก็คือแกะนะครับ เจ้าแกะน้อย ขนแกะเป็นที่ต้องการของตลาดเหมือนกันนะครับ เออ ขายออกไวด้วยนะ ขนแกะนะครับ แบบนี้เลยขนแกะนะครับ สามารถไปขายให้ผู้เล่นได้ ไม้ขาวก็ขนแกะนะครับ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยสามารถ drop ได้นะครับ ภายในถ้ำแล้วก็ map ข้างนอกเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาเก็บไม้ขาวจากการอัพเลเวล สามารถใช้ขวานตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าเอ่อ pickaxe ตัวนี้ได้แล้ว จะเป็นสีนี้เป็น copper นะ เอามาตัดไม้ได้นะครับ ส่วน pickaxe copper pickaxe นี่จะไป drop drop แร่ตัวนี้นะครับ อ่า แร่ตัวนี้จะเป็นแร่ iron นะครับ เราต้องใช้เอ่อ copper pickaxe ในการขุดนะครับ ต้องทำโต๊ะ เอ่อ รู้สึกว่าเป็นโต๊ะ โต๊ะ blacksmith เนาะ ให้เป็นเลเวลสิบก่อนนะครับ อัพเลเวลถึงเลเวลสิบเนาะ นี่ ส่วนการตัดไม้ก็ทำให้เอ่อการ craft ไม้เป็นเลเวลสิบเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่าก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรในการหาแร่ อัพไปขั้นๆไปสำหรับการอัพโต๊ะต่างๆนะครับ นี่ แกะตัวนี้นะครับก็จะเวลประมาณ ยี่สิบ up เนาะเออลุงไม่แน่ใจว่า ยี่สิบ เท่าไหร่แน่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับ แกะจะมีเลเวลถึง ยี่สิบ ยี่สิบสอง นี่แหละ ไม่ยากแต่การที่เราจะมาได้ก็คือมันจะมีมอนโรบินฮูดเกิดอยู่ตรงนี้แหละ มันตีเราหนักเนาะเออ นี่ไงได้ละขนแกะได้แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสองสถานที่นะครับที่ลุงแนะนำให้เก็บเลเวลนะครับก็คือในถ้ำชั้นแรกนะแล้วก็ป่าด้านนอกถ้ำนะครับเดินทะลุออกมานะครับเป็นสองสถานที่ที่ลุงให้มาแนะนำ มาเก็บเลเวลแล้วก็เก็บของขายนะครับใครที่ต้องการเงินก็มาหาของขายแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าก็จะเป็นแบบนี้เลยไม้ขาวก็จะเป็นแบบนี้ตัดไปเรื่อยๆเห็นไหมก็จะมีผู้เล่นมาตัดไม้ขาวเหมือนกันแล้วก็มาหาขนแกะไปด้วยนะครับ ส่วนแร่ steel เนี่ยเราจะต้องใช้ steel pickaxe ในการขุดนะครับแร่อันนี้แร่ steel ไหมไม่แน่ใจนะเออน่าจะใช่แหละ ลุงก็เบื่อๆลุงมาเดินตีตรงนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าอันนี้ก็จะได้เลเวลด้วยได้ของไปขายด้วยนะครับเหมือนกันในถ้ำเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนว่าจะมาหาขนแกะหาไม้ขาวอะไรแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็จบไปแล้วสำหรับสถานที่เก็บเลเวลนะครับเลเวลตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเห็นไหมตัวนี้เลเวลยี่สิบสามนะครับเจ้าตัวนี้เลเวลยี่สิบสาม มันตีเราแรงยี่สิบสามถึงยี่สิบห้ามันจะตีเราแรงอยู่นะครับแต่เราก็สู้ไหว แต่ทางที่ดีอย่าโดนลุมดีกว่า <laughs> ไม่เอาเห็นไหมมันไม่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 ตามด้วยเห็นไหมเราต้องตีทีละตัวเพราะว่ามันโจมตีไกลไงมันเลยไม่ตาม แต่พอเราเลยี่สิบเนี่ยเราจะมาไหวท่านผู้ชมเราจะมาไหวเราจะมีโอกาสได้ทรัพยากรใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกับ monster ใหม่ๆด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้เดี๋ยวลุงคงต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำการเก็บเลเวลยี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับแล้วก็สถานที่หาของขายหรือว่าไอเทมที่สามารถขายได้ในตลาดในราคาดีนั่นเองนะครับโอเคบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ